ทารกช่วงแรกเกิดหายใจแบบไหนที่ไม่ปกติ เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ วันนี้นำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ที่กำลังดูแลลูกอยู่ แล้วเป็นลูกในช่วงแรกเกิดด้วย แล้วคุณแม่บางคนมือใหม่นะคะ ไม่รู้ว่าลูกหายใจแบบไหนที่ไม่ปกติ ปกติทารกในครรภ์นะคะ จะมีอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยที่ค่อนข้างเร็ว การฟังดูนะคะ ปกติอยู่ที่ 120-160 ครั้งต่อนาที อันนี้ถือว่าเป็นภาวะปกติของทารกที่อยู่ในครรภ์ แต่เมื่อลูกของเราคลอดออกมาแล้วนะคะ การหายใจช่วงแรกๆก็จะค่อนข้างเร็ว คราวนี้การหายใจของลูกนะคะ แบบไหนที่เรียกว่าปกติ เด็ก 2 เดือนแรกเกิดนะคะ การหายใจจะอยู่ประมาณ 60 ครั้งต่อนาทีนะคะ นี่คือการหายใจปกติ เด็กอายุ 2 เดือนขึ้นไปถึง 1 ปี อัตราการหายใจจะอยู่ประมาณ 50 ครั้งต่อนาทีนะคะ ซึ่งอาจจะช้าลงบ้างเล็กน้อย คราวนี้เด็กอายุ 1 ปีขึ้นไปถึง 3 ปี อัตราการหายใจเนี่ยเขาจะเริ่มเหมือนผู้ใหญ่แล้วนะคะ ก็คือประมาณ 20-30 ครั้งต่อนาที อันนี้คือเป็นภาวะการหายใจที่ปกติ ซึ่งการนับการหายใจของทารกหรือว่าของลูกเรานะคะ ให้เรานับขณะลูกนอนหลับห้ามมีกิจกรรมอื่นๆ ห้ามลูกร้องไห้โดยเด็ดขาด และก็การนับจะต้องนับให้เต็มนาทีด้วยนะคะ ทารกหายใจเร็วเนี่ยเราจะต้องมีการฟังเสียงอย่างอื่นร่วมด้วย เช่นมีภาวะหายใจคลืดคลาดไหม หรือมีเสียงวีดไหมขณะหายใจเข้าหรือหายใจออกนะ หากมีเสียงคลืดคลาดหายใจเสียงวีดแล้วก็หายใจเร็ว อันนี้ควรพาลูกพบคุณหมอนะคะ แล้วก็ต้องสังเกตอาการของลูกขณะนอนหลับด้วยนะว่าลูกนอนราบได้ไหม มีหายใจหอบหายใจเร็วไหม ปีกจมูกบานไหม หน้าอกบุ๋มเยอะไหม ริมฝีปากเขียวไหม ปลายมือปลายเท้าเขียวไหม อันนี้ขณะช่วงนอนหลับ หากมีอาการเหล่านี้ต้องรีบพาลูกพบคุณหมอ เพราะอาจจะเป็นโรคหัวใจไหม คุณหมอต้องตรวจวินิจฉัยนะคะ แล้วก็ทำการรักษาต่อไป หรือว่ามีภาวะอะไรที่อุดกั้นระบบทางเดินหายใจหรือเปล่านะคะ ขณะกินนมคุณแม่ก็ต้องสังเกตลูกด้วยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเด็ก 3 เดือนแรกเกิดเขาจะยังหายใจทางปากไม่ได้ หากกินนมได้ลำบาก หยุดหายใจ หยุดกินนมเป็นพักๆ เป็นช่วงๆนะคะ อันนี้ก็ควรที่จะหมั่นสังเกตนะ ถ้าเขากินนมได้ลำบาก หายใจคลืดคลาดนะคะ ดูอาการแล้วไม่ปกติแน่ อันนี้ควรที่จะรีบพาลูกพบคุณหมอเช่นกันค่ะ คราวนี้อาการหายใจแบบไหนที่ไม่ปกติที่เราควรจะรีบพาลูกพบคุณหมอโดยทันที โดยเฉพาะทารกในช่วง 3 เดือนแรกเกิดนะคะ สังเกตอย่างใกล้ชิดนะคะคุณแม่ อันดับแรกเลยคือสังเกตภาวะลูกนอนหลับนะคะ คือเขานอนราบไม่ได้นะ หายใจลำบาก ริมฝีปากเขียวคล้ำ ปลายมือปลายเท้าเขียวนะ แล้วก็ ขณะหายใจเป็นไงอกบุ๋มลึกเนี่ยรีบพาลูกพบคุณหมอทันทีเลย ถ้าเราเจอภาวะแบบนี้ อันที่สองนะคะก็คือลูกหายใจเป็นเฮือกๆนะคะ โดยเฉพาะช่วงกินนม หยุดกินนมมาหายใจกินลำบากนะหายใจลำบากเนี่ยก็ต้องรีบพาลูกพบคุณหมอ นอนลำบากกินลำบากนี่คือมีผลกับพัฒนาการของลูกแน่นอน อันที่3นะคะก็คือลักษณะที่ปีกจมูก คุณแม่ดูเลยปีกจมูกลูกบานนะคะ เวลาหายใจหน้าอกบุ๋มลึก เพราะเวลาลูกหายใจต้องใช้แรงกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกนะคะ ในการสูดอากาศหายใจเข้าปอดลึกๆนะหรือว่าเป็นไงต้องเปิดช่องจมูกกว้างๆปีกจมูกลูกก็จะบานนะถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ ลูกหายใจหอบปีกจมูกบานหน้าอกบุ๋มหายใจลำบากมากๆ อันนี้ควรที่จะรีบพาลูกพบคุณหมอถือว่าเป็นการหายใจของลูกที่ไม่ปกตินะคะ โดยเฉพาะเด็กในช่วง 3 เดือนแรกเกิดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องหมั่นสังเกตนะดูแลเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดด้วยสำหรับอาการผิดปกติที่อาจจะเกิดขึ้นกับลูกของเราได้ นี่คือคลิปความรู้ดีๆ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆ เราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ